ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นผู้ที่มีดวงชะตาชีวิตที่บริบูรณ์และเปี่ยมล้นไปด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยรุ่งเรืองเฟื่องฟูแบบไร้ขีดจำกัดนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปตราบจนชั่วนิจนิรันดร์ สวัสดีเจ้าค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom ทารัต <laughs> สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นรายวันบทที่1กับ topic คิดอะไรนะ ก่อนนอนหลับเขาครุ่นคิดใคร่ครวญตรึกตรองอะไรเกี่ยวกับเราบ้างไหมนะ <laughs> ก็เหมาะสำหรับ คนที่มีใครคนนั้นในใจในทุกสถานะเจ้าค่ะ ที่เรามีความสงสัยอยากได้ใครรู้ว่าก่อนนอนหลับ เขาครุ่นคิดใคร่ครวญตรึกตรองอะไรเกี่ยวกับเราบ้างไหมนะเราใจคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเราไปส่องดูจิตดูใจดูความรู้สึกนึกคิดของใครคนนั้นดูสิว่า ก่อนนอนหลับเขาครุ่นคิดใคร่ครวญตรึกตรองอะไรเกี่ยวกับเราบ้างไหมนะ รวมถึง บทสรุปและแนวโน้มความสัมพันธ์ พร้อมทั้งคำแนะนำจาก Oracle Card ของเราด้วยนะเจ้าคะ ซึ่งเราเปิดเป็น timeless ถ้าท่านเปิดมาเจอคลิปนี้ ตอนไหนเมื่อไหร่ ถือเป็นพลังงานเป็น guideline ของท่านในช่วงเวลานั้นๆ ได้เลยนะเจ้าคะ ช่องเรานั้นอ่านไพ่เน้นในด้านการให้คำแนะนำสร้างแรงบันดาลใจส่งพลังบวก รวมถึงเป็นเพื่อนแก้เหงาในเวลาที่หัวใจอ่อนแอ หาทางออก หาทางเยียวยาหัวใจตัวเอง รอความชัดเจน รอวันแห่งความสุขสมหวังที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ การอ่านเป็นการอ่านพลังงานแรนดอมเจ้าค่ะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังเป็นอย่างยิ่งด้วยนะเจ้าค่ะ ฟังฟินๆ รับพลังงานบวก เป็นเพื่อนแก้เหงากันนะเจ้าค่ะ ไม่ว่าผลของคำทำนายจะออกมาแนวโน้มแบบไหนอย่างไรก็ตาม ขอให้รับชมรับฟังเพื่อเป็น guideline หรือเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะเจ้าค่ะ ถ้าคำแนะนำใดโดนจิต โดนใจ ตรงจริตตรงใจ ถ้าสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราจะปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะ แต่ถ้าคำพูดของเราหรือคำทำนายของไพ่ขัดอกขัดใจสร้างความขุ่นเคืองในใจต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ ว่าแล้วเราจะมาตีความกันเลยว่า คลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้น ให้พลังงานอะไรมาบ้างกับ topic คิดอะไรนะ ก่อนนอนหลับ เขาครุ่นคิด ใคร่ครวญตรึกตรองอะไรเกี่ยวกับเราบ้างไหมนะ เป็นคลิปสั้นรายวันบทที่1เจ้าค่ะ มาเริ่มกันเลย ถามว่าก่อนนอน คิดเยอะเลยแหละคุณนะ คิดมากมายเลยแหละเจ้าค่ะนะ เท่าที่เห็นนะเป็นความคิดที่ คิดถึงความผิดของตัวเองนั่นแหละ คิดถึงเสียใจค่ะ เสียใจกับการกระทำของตัวเอง เสียใจกับความใจเร็วด่วนได้ ที่เขาตัดสินใจทิ้งเราไปค่ะ เสียใจกับความอาจตัดสินใจของเขาที่เขามองว่าเราไม่ใช่คำตอบที่ถูกที่สุดของเขา เพราะว่า หลังจากที่เขาคิดแบบนี้ที่รู้สึกผิด มันทำให้เขานะฮะ หลังจากที่เดินจากเราไปนะ ส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการที่เขามองว่าเราไม่ใช่คำตอบที่ถูกที่สุด เกิดจากอัตตาตัวตนในตัวตนของเขา เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นอัตตาตัวตน เกิดจากความแข็งกร้าวในตัวตนของเขา เกิดจากความมั่นอกมั่นใจค่ะ เพราะเขาเป็นคนเก่งค่ะ เมจิกเชียล เขามีครบค่ะ มีอาวุธครบมือ มีความพร้อมทั้งด้านภายนอกนะ ความพร้อมทางด้านรูปร่างหน้าตา หรือแม้แต่อาชีพการงานนะ คุณสมบัติมากมายที่มันพร้อมพรั่งไปหมดนะทำให้เขานั้นนะอารมณ์ประมาณว่ายึดมั่นถือมั่นมีอัตตาตัวตนหลงระเริงในความ เก่งกาจในความเพียบพร้อมในความแสนสวยประมาณว่าหล่อเลือกได้สวยเลือกได้ประมาณนี้นะแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งอาจจะมานะฮะจาก ด้านของ ความมั่นคงค่ะอาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือ อาจจะเป็นสภาวะทางอื่นนะที่เกี่ยวกับความมั่นคงของเขาประมาณนี้นะคะก็เลยทำให้เขานั้นนะฮะ เฟดออกจากเราทิ้งไปแบบไม่สนอกสนใจไม่สนใจแล้วมึงจะอยู่มึงจะเป็นยังไงมึงจะเสียอกเสียใจทุกระทมขมขื่นนะไปอย่างน่าระรื่นเลยแหละนะ อีโก้น่าระรื่นเลยนะคะจะบอกให้นะ แต่ก็กลับมารู้สึกเสียมันเป็นความเสียใจอะค่ะที่เขาครุ่นคิดก่อนนอนเนี่ย ความเสียใจที่เขาตัดสินใจอะไรลงไปแบบเหมือนคนใจเร็วด่วนได้ไม่ตรึกตรองให้ถ้วนถี่ใช้อารมณ์เป็นการตัดสินใจ ใช้ไม่ใช้เหตุใช้ผลใช้อารมณ์ใช้อัตตาตัวตนใช้ความแข็งกร้าวแข็งกระด้างใช้ความดื้อดึงนะฮะหรือไม่ก็คิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักเป็นที่ตั้งแล้วก็ความหลงระเริงหลงในความเก่งกาจหลงในความหล่อความสวยความแสนดีของตัวเอง ความเพียบพร้อม เป็นความเพียบพร้อมในตัวเขามากกว่านะที่เขาคิดว่าเขานั้นหล่อเลือกได้สวยเลือกได้อารมณ์ประมาณนี้ค่ะก็เลยทำให้เขานั้นตัดสินใจทิ้งเราไปแบบไม่เลี้ยวหลังนะอารมณ์นี้แต่มันกลายเป็นว่าเขานั่นแหละนะอารมณ์ความรู้สึกของเขาตอนนี้คือเขารู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจแบบใจเร็วด่วนได้ของตัวเองจากเหตุผลนานาประการที่ว่ามานะฮะ บางกรณีบางดวงชะตาอาจจะตรงหมดค่ะ นี่คืออัตตาตัวตนของเขาความเพียบพร้อมในด้านอาชีพการงานไหมบุคลิก หน้าตาของเขาไหมความที่เขาเป็นคนที่อยู่ในที่สปอตไลท์ส่องไหมเป็นคนมีความพร้อมในหลายด้านไหมหรือในย่านหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือความมั่นคงการที่คบกับเรานั้นจะไปกระทบกับความมั่นคงของเขาด้านไหนไหมประมาณนี้แล้วก็ความดื้อดึงดื้อด้านนี่แหละที่มันเห็นชัดความเอาแต่ใจตัวเองดื้อด้านถืออัตตาตัวตนอีโก้ของตัวเองจัดจ้านค่ะใช้อารมณ์ใช้อีโก้ใช้อารมณ์นะประมาณนี้นะแล้วก็มานั่งเสียอก ทำไมอะพี่ ตัดสินใจไปแล้วก็น่าจะยอมรับการตัดสินใจตัวเองแล้วจะเสียใจไปทำเพื่อนะก็ยังดีนะ เขายังเสียใจเนาะ ประมาณนั้นแหละนะฮะแล้วก็นะฮะมานั่งครุ่นคิดค่ะ คิด นี่ตกจริตคิดบางอารมณ์บางดวงชะตาเป็นอารมณ์ของการรอค่ะ จะรออะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นการรอคอย รอจนแก่เลยแหละ อารมณ์เนี่ย ดูสิคุณยายแก่เลยแหละ เป็น Devil นะคะแต่เป็นอารมณ์ของการรอค่ะ เป็น Devil นะ แต่เป็นการรอคอยค่ะ รอคอยความหวัง รอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวเขาอะค่ะ แต่มันเป็นการรอ เป็นภาพของ Devil เป็นความขุ่นข้องหมองใจ แบบไม่ได้ดังอกดังใจ ครุ่นคิดนะคะ แล้วก็รอ แล้วก็ใช้สติตรึกตรองนี่แหละ กับตัวเอง ช้าหาเหตุหาผล หาความกระจ่างให้กับจิตกับใจของตัวเอง แล้วเป็นอารมณ์ของ The Moon ที่เป็นอารมณ์เหมือนกับ ความเศร้าหมองในจิตใจอะค่ะ ตัวยังเป็นสาวอยู่เลยแต่ในกระจกอะมันเศร้าหมองแล้ว จิตใจที่มันเศร้า มันเหงา มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความครุ่นคิด จดจำจดอะไรประมาณเนี้ย จมจ่อมจมอยู่กับอารมณ์ของความขุ่นข้องหมองใจ ไพ่ทั้งสองใบนี่มันมาอารมณ์ใน มาในพลังงานที่เป็นคล้ายๆกันนะคะ Devil เนี่ยไม่ได้บอกถึงความลุ่มหลงอะไร แต่เป็นการรอคอยนะ รอคอยที่มันไม่ได้ดั่งใจหน้านิ่วคิ้วขมวดเลยค่ะ นะคะ แล้วก็The Moon เนี่ยเป็นลักษณะพลังงานของคนที่เป็นหนุ่มอยู่แหละ เป็นสาวอยู่เลยนะแต่พลังงานของเขาเหมือนจิตใจของเขาอะค่ะข้างในอะมันเศร้าหมองนะ มันเศร้าหมอง มันไม่มีความสดชื่น เหมือนภายนอกที่เขาแสดงออก หรืออาจจะบอกจะตีความก็ประมาณว่า การแสดงออกของเขานั้นมันดูไม่มีอะไร ไม่ได้สนใจ เหมือนเขาจะรู้ตัวว่าการแสดงออกของเขานั้นมันแข็งกร้าว ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะอ่อนผ่อนตามอะไรกับเรา แต่หารู้ไหมว่าข้างในนั้น มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความเศร้าหมองประมาณนี้แล้วก็นั่งตึกนั่งตรองค่ะ ใช้สติเป็นอารมณ์ของการใช้สติเป็น อันนี้เป็น The Empress นะคะ แต่เป็นอารมณ์ของการตรึกตรองช้าเหตุหาผลกับความรู้สึกของตัวเองที่เขารู้สึกผิดกับ ปัจจัยต่างๆ ที่เขากระทำลงไป เป็นการตรึกเป็นการตรองเป็นหาเหตุหาผล ก่อนจะนอนนี่สุขจะคิดหนักนะพี่ สมองหัวจะระเบิดไหมพี่ เป็นความรู้สึกที่เขาคิดถึงอะค่ะความผูกพันตอนอยู่ด้วยกันนะคะ มันอยู่ด้วยกันอย่างน่ารักกระจุงกระจิง เป็นอารมณ์เหมือน ผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กอะค่ะ ผู้ใหญ่เอ็นดูเด็ก ก็ตอนอยู่ด้วยกันอาจจะเป็นคุณที่ดูน่ารักมากในสายตาของเขา หรืออาจจะเป็นคุณที่ดูแลเขาเอาใจใส่เขาอย่างทนุถนอมอย่างดี อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำมันเป็นความผูกพันนะคะ ถ้าอ่านไปลึกๆก็จะเป็นเหมือนรักต่างวัยนะ รักที่มันเข้าอกเข้าใจมัน มีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะคะ ตอนที่อยู่ด้วยกัน มันมีความจริงใจอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ เขาคิดถึงความจริงใจ ความแสนดี ความน่ารัก ความใส่ซื่อในตัวคุณนะคะประมาณนี้นะคะ ความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ความบริสุทธิ์ใจ ความจริงใจนะคะในตัวเรา มันทำให้เขานั่งครุ่นคิด นั่งคิดตรึกตรองจนหน้าแก่งักเลยแหละ เนี่ย ข้างนอกนี่หนุ่มอยู่เลย แต่ข้างในนี่แก่คือจิตใจอะค่ะ จิตวิญญาณของเขามันเต็มเปี่ยมไปด้วยความเศร้าหมองอะค่ะ ทุกข์นะ ทุกข์กับการกระทำของตัวเอง ทุกข์กับการตัดสินใจของตัวเอง ทุกข์กับพฤติกรรมที่มีเขายึดอัตตาตัวตน ยึดความอวดดีถือดีในความเก่งกาจของเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เขานั้นมานั่งตึกนั่งตรอง โอ้โห เป็นอารมณ์ของความน่าสงสาร มันจะน่าสงสารหรือมันจะอะไรดีกันเนี่ย สอนอนอหรือสงสารดีกันจ๊ะ อันนี้ก็เป็นดุลพินิจของ FC ของเราแล้วกันนะเจ้าค่ะ แล้วก็มาอารมณ์เสียดายจังเกิดขึ้น ทำไมถึงพูดว่าเสียดายจัง คุณเจ้าขาเขาแอบปลื้มแอบมองคุณแบบนะ มันเลอค่าอะไรประมาณเนี้ย เป็นลักษณะของ Queen of วานก็คือมันเป็นเหมือนเราอะค่ะ คุณนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีบุคคลอื่นรายล้อมนะ เป็นคนที่เหมือนกับมีคนมากมายให้ความสนใจคุณนะคะนะเขาแอบปิติแอบชื่นชมคุณอยู่ แล้วก็พลังงานของ The Empress บอกเลยค่ะว่าเลอค่ากว่า The Empress ไม่มีนะ แล้วเป็น The Sun The Sun ภาพของGoddess Tarot นี้เป็นอารมณ์ของคนที่ลันลาลันลาลันลาอย่างมีความสุขอะเป็น The Sun เหมือนกับปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการแห่งความเศร้าหมอง ปลดปล่อยตัวเองจาก ความสูญเสียความเจ็บปวด อยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข อยู่กับตัวเองอย่างปิติสุข เป็นอารมณ์ของคนที่หลุดพ้นจากพันธนาการนะ เข้าใจปัจจัย เข้าใจกลไกของธรรมชาติ เข้าใจวัฏฏะ เข้าใจกลไกของโลก ก็สามารถอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข ปิติสุขกับตัวเองเป็นประมาณนี้ อารมณ์พลังงานของThe World ของ Goddess นี่เป็นพลังงาน Energy สวยๆ มากๆเลยนะคะ เขามีความรู้สึกแอบปลื้มแอบปิตินะฮะในตัวของคุณค่ะ ซึ่งพลังงานมาทั้งสองมา3อันเป็นในทิศทางที่สวยทั้ง3อันนะในทิศทางของแม้กระทั่งภาพของQueen of Swords ก็เป็นภาพของคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในชีวิต เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือมีคนให้ความสนใจรายล้อมรอบกายเราประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เขารู้สึกเป็นปลื้มกับพลังงานแค่ The Empress ตัวเดียวนะ มันก็รู้สึกว่ามันเวอร์วังไปแล้วนะ เพราะ The Empress มันเป็นการบอกถึง ความพร้อมตั้งแต่รูปร่างหน้าตาจิตใจนะคะเด่นชัดที่สุดก็คือจิตใจของความเป็นพลังงานบวกๆพลังงานแสนดีในตัว The Empress นะคะแล้วก็ความพร้อมในทางอื่นๆมันเป็นความเพียบพร้อมนะคะทั้ง3 energy ที่มาอยู่รวมกันในความคิดคำนึงของเขาก่อนนอนว่าเขาแอบปลื้มแอบปิติแอบหลงไหลได้ปลื้มกับคุณอย่างมากมายมหาศาลเมื่อเขามองคุณเขาจะรู้สึกว่าหัว ปากเขานะมันอยากจะยิ้มฉีกยิ้มตามคุณประมาณเนี้ย เมื่อคิดถึงความผูกพันวันคืนเก่าเขารู้สึกว่าคุณนั้นคือคนที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับเขา คนที่เนี่ยคุณคือคนที่คู่ควรนะในการที่จะให้ความรักให้ความจงรักภักดีคู่ควรอย่างมากมายเป็นอารมณ์ของความปลื้มปิติแล้วรู้สึกอารมณ์ประมาณนี้ก็อาจจะมีความหึงหวงอยู่ไหม เพราะเรานั้นมีคนห้อมล้อมมากมายหรือประมาณว่าเขาเองก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะอยู่ใกล้ๆกับคุณ อยากจะได้พลังงานแห่งความแสนดีความน่ารักของคุณอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอารมณ์นะฮะเป็นพลังงานของความรู้สึก ที่เขาอยากดูแลเอาใจใส่คุณค่ะ อยากทนุถนอมอยากดูแลเอาใจใส่ เป็นอารมณ์ของคุณยายเก็บถ้วยอะค่ะเข้าชั้นอยากดูแลให้คุณนั้นลิ้นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมอารมณ์ประมาณนั้นไหมนะคะอยากดูแลแม่แล้ว ตอนทิ้งไป พลังงานขัดแย้งกันน่าดูเลยแม่นะฮะแล้วก็อยากจะ support เราค่ะ อยากจะให้การ support ดูแลแล้วเขามั่นใจด้วยนะ เขามั่นใจมันเป็น6ไม้เท้าอะค่ะว่าสักวันหนึ่งนะในโอกาสไหนก็ไม่รู้ละค่ะเขาจะได้กลับมาดูแลคุณค่ะ คุณจะได้กลับมาอยู่ใกล้ชิดกับคุณอารมณ์ประมาณนี้ด้วยนะคะเพราะว่า6ไม้เท้ามันเป็นการแสดงถึงความสำเร็จค่ะ แล้วเหมือนกับละเมอเหมือนกับคิดว่าถ้าเขาได้กลับมาอยู่กับคุณภาพไพ่เนาะมันจะเหมือนกับการได้กลับมาอยู่กับครอบครัวที่แสนดีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนพลังงานของมนุษย์แม่ที่ได้ดูแลลูกๆประมาณนี้นะเป็นอารมณ์อยากดูแลคุณนะ นะอารมณ์มนุษย์แม่ที่เห็นลูกหัวเราะแล้วมันมีความสุขนะเหมือนเขาเวลาคิดถึงคุณเนี่ยเขาจะคิดถึงเด็กน้อยมันเป็นอารมณ์มาทางเดียวกันนะพลังงานมาทางเดียวกัน อารมณ์เด็กน้อยร่าเริงสดใสที่เขาอยู่ด้วยแล้วมันมีความสุข ประมาณว่าเขาอยากดูแลอยากหยิบยื่นน้ำจิตน้ำใจ อยากหยิบยื่นอยากดูแลเอาใจใส่เพราะเขารู้ว่าคุณนั้นช่างแสนดีช่างบริสุทธิ์ผุดผ่องช่างน่ารักน่าทนุถนอมอยากอยู่ใกล้อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ เป็นอารมณ์ละเมียดละไมซึ่งเขาก่อนนอนนี่เขาคิดได้แบบซาบซึ้งมากพี่ถ้าหลับไปแบบนี้ energy คงจะดีนะเราฝันดีแน่เลยแหละนะ คิดดีนะตอนจบเนี่ยแต่ตอนแรกเนี่ยโทษตัวเองก็น่าโทษอยู่นะพี่เนาะ เนี่ยก็คือโทษตัวเองก็ฆาตกรรมตัวเองอะพี่ไม่ตรึกไม่ตองให้ดีพี่มองว่าเขาไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด พี่ใช้อัตตาตัวตนใช้อีโก้แล้วพี่ก็คิดถึงตัวเองอะคิดถึงแต่ความมั่นคง แล้วก็หลงละเมอนะหลงไหลหลงตัวเองกับความแสนเก่งกาจนะอาจจะคงจะมีคนมาหยิบยื่นน้ำจิตน้ำใจนะ มามอบให้หน้าตักมากมายละสิประมาณนี้หรือไม่นะ ก็เลยได้แต่สำนึกเสียใจค่ะค่ำคืนนี้ก่อนจะหลับเขารู้สึกสำนึกเสียใจค่ะนั่งตรึกนั่งตรองเศร้าหมองนะจิตวิญญาณเลยล่ะค่ะบอกเลยว่าจิตวิญญาณเขาเลยแหละเศร้าเหงา รอค่ะอยากจะรอมากมายรอนะแต่รอแบบมันอาจเป็นพลังงานของด้าน negative อะค่ะมันไม่ได้ positive อะมันเป็นรอแบบครุ่นคิดรอแบบเหงาเศร้า ในจิตในใจอะค่ะแหมจริงๆเลยนะฮะแต่ว่าในสุดท้ายอารมณ์ช่วงสุดท้ายเนาะ จะลำเลียงตามไทม์ไลน์ก็คือเขาปลื้มค่ะ จากความโทษตัวเองเศร้า เหงาเศร้ากับการกระทำของตัวเองคิดถึงความผูกพันคิดถึงความแสนดีแล้วก็มาปลื้มปริ่มปลื้มปิตินี่คือการตรึกตรองในจิตในใจเขาอย่างดีแล้วนะใครควรตรึกตรองแล้วก็เขามั่นใจด้วยนะ บางพลังงานบางในที่มั่นใจว่าเขาจะสามารถกลับมาแก้ไขกลับมาเติมเต็ม มาหยิบยื่นน้ำจิตน้ำใจอะค่ะให้กับคุณนะเหมือนกับอารมณ์ของมนุษย์แม่อยากจะดูแลลูกนะคะนะอารมณ์ของมนุษย์แม่เขาเอ็นดูคุณขนาดนั้นเลยนะ ในอารมณ์ส่วนลึกที่เขาตรึกตรองก่อนหลับในค่ำคืนนี้ฝันดีพี่ good night นะgood night โอเคประมาณนั้นนะ ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะคำแนะนำของ Oracle Card ของเรา มันเป็นการ adventure ค่ะ เขาได้ adventure แน่นอนค่ะ adventure จริงๆค่ะ ในตัวเขานะ จากสถานการณ์ที่เขาสร้างขึ้นมารับรองค่ะ ถ้าเขารู้สึกผิดขนาดนี้เนี่ย FC ของเรานั้นตายทั้งเป็นแล้วล่ะค่ะนะ ถ้าเขาเศร้าขนาดนี้เขาเจ็บขนาดนี้นะเขาเหงาจิตวิญญาณเขาโศกเศร้า ต้องนั่งคิดนั่งตรึกนั่งตรองใช้สติ มันเป็นการใช้สติตรึกตรองขนาดบอกเลยค่ะ FC ของเรานั้นล้มทั้งยืนตายทั้งเป็นมาแน่นอนค่ะ ถ้าเขาไม่คิดถึงความแสนดีของคุณขนาดนี้บอกเลยค่ะ ว่า FC ของเรานั้นจุกกระอักเลือดมาได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าคุณแสนดีขนาดนี้เขามาคิดได้ทีหลังเนี่ย แล้วเขายังสามารถทิ้งเราไปได้นะบอกเลยว่าคนโดนทิ้งนั้นน่ะ อารมณ์จะประมาณไหน โอ้โห พลังงานมาค่ะนะฮะเพราะฉะนั้นแต่สุดท้ายท้ายที่สุดค่ะ เขาเรียกว่าอะไรไหมคะ คนดีนะ ยังไงก็คือคนดีนะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ความดีนะคะมันคงทนถาวรค่ะ ไม่มีอะไรมารบล้างความดีนั้นได้ สักวันหนึ่งค่ะ เหมือนที่เขาคิดได้คิดตอนนี้แล้วค่ะนะว่าคุณนั้นช่างแสนดีช่างเลอค่า ช่างน่าดูแลเอาใจใส่น่าทนุถนอมเหมือนลูกน้อย เหมือนอารมณ์ของความใสซื่อบริสุทธิ์ของคุณค่ะมันสามารถดึงพลังงานบ้าๆของเขาเนี่ยขจัดพลังงานบ้าๆในตัวเขานั้นออกไปได้ประมาณเนี้ยมันเป็นความใสซื่อความแสนดีของคุณค่ะที่มันจะสามารถขจัดนะฮะ อีโก้ขจัดอัตตาตัวตนนะฮะขจัดความที่อารมณ์ประมาณคนเห็นแก่ตัวไหมอารมณ์หนึ่งนะฮะ ออกไปได้ประมาณนี้นะคะก็คือให้เขาไป adventure ค่ะขบวนการ rebirth ต้องเกิดขึ้นแน่นอนค่ะกับคนแบบนี้นะฮะขบวนการ rebirth การ adventure ค่ะแม้แต่ตัวเราเองก็ถือว่าเป็นการ adventure แบบหนึ่งเนาะที่เจอกับคนแบบนี้แต่ถ้าเราไม่สามารถเอาเขาออกจากหัวได้แล้วเขารู้สึกสำนึกผิดมันก็ควรจะให้อภัยไหมขบวนการ forgiveness ค่ะนะควรจะให้อภัยไหมนะฮะอันนี้เป็นดุลพินิจของคุณค่ะว่าคุณเชื่อหรือเปล่าว่าคนของคุณนั้นเป็นตามที่ไพ่บอกหรือคุณเชื่อไหมว่าถ้าเขาปรับเปลี่ยนได้แล้วเขาจะไม่กลับเป็นไปอีกนะอยู่ที่ความเชื่อของคุณค่ะอยู่ที่หัวใจของคุณจะเป็นตัวกำหนดสัญชาตญาณของคุณจะบอกคุณได้เป๊ะแม่นเวอร์ค่ะว่าใครคนนั้น ของคุณนั้นเขาจะสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองถ้าเขาผ่านกระบวนการ rebirth เขาจะกลับมาเป็น gift ให้กับคุณจริงไหมเขาคือคนที่ใช่ของคุณเขาคือคู่บุญคู่บารมีเขาคือ เนื้อคู่ของคุณไหมถ้าคุณเชื่อค่ะนะฮะคุณดูแลตัวเองก่อนค่ะช่วงนี้เนาะ เพราะว่ารักครั้งนี้นะ มัน แต่ไพ่บอกนะคะว่า it is safe นะ for you to love มันปลอดภัยกับรักครั้งนี้ค่ะนะไพ่นะฮะOracle card ของเรานั้นแนะนำว่าเป็นตัวนี้ออกมาค่ะแล้วก็มันจะมีการปรับเปลี่ยนปรับถ่ายไปถึงการมี relationship ได้ค่ะถ้าเขาเคยไม่มีสถานะกับคุณถ้าเขากลับมารอบนี้เขาจะให้สถานะกับคุณแน่นอนมันคุ้มค่ากับการรอคอยแต่ตัวแปรมันอยู่ที่ trust ค่ะ ถ้าคุณหมดซึ่งศรัทธารับรองค่ะคุณ move on แน่นอนค่ะนะถ้าคุณหมดศรัทธาถ้าคุณมองวิเคราะห์ไปแล้วว่าเอยมันคงไม่ใช่พลังงานของคู่ของดิฉันหรอกค่ะมันอาจจะเพราะมันเป็นพลังงานรวมไงคะก็เข้ามาฟังฟินๆนะคะก็คือ move on ค่ะแล้วก็บอกกับตัวเองนะคะว่าคุณจะเจอกีฟแสนดีของคุณ ชีวิตของคุณต้องเจอคนที่คู่ควรกับคุณให้คุณบอกตัวเองแบบนั้นนะคะนะคะบทเรียนที่คุณได้จากเขาเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณนั้นไม่ก้าวพลาดอีกค่ะการเรียนรู้จากเขาเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณนั้นฉลาดในการที่จะใช้ชีวิตในวันข้างหน้าคุณจะมีเจอของขวัญคุณจะประสบความสำเร็จ ในชีวิตในวันข้างหน้าให้ศรัทธาในตัวเอง move on ไปค่ะนะคะถ้าคุณมองว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วก็บอกตัวเองว่าคุณมีคู่ของคุณคุณมีคู่ที่คู่ควรกับคุณที่จะจูงมือกับคุณสร้างความสุขไปจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรให้คุณบอกตัวเองไปแบบนั้นนะคะสำหรับคนที่มองว่า มันเป็นไปไม่ได้นะเพราะบาง energy มันก็รุนแรงอะค่ะโดยเฉพาะ energy ที่แสดงถึงความเห็นแก่ตัวค่ะนะความเห็นแก่ตัวนะบอกเลยพลังงานมันออกแบบนี้ก็จริงแต่พลังงานที่เรารับได้มันคือความเห็นแก่ตัวค่ะอัตราตัวตนที่เขามองเรื่องผลประโยชน์เป็นที่ตั้งค่ะในส่วนหนึ่งที่เราเห็นนะคะ ไม่เฉพาะอีโก้ไม่เฉพาะกับการที่เขาประเมินค่าเราต่ำหรือการที่เขาหลงระเริงในความเพียบพร้อมของตัวเองนะฮะ เพราะฉะนั้นแต่สำหรับคนที่รอนะเราจะมองเห็นเองล่ะค่ะเราจะรู้ว่าใครคนนี้เขามีเนื้อทองอะไรเพราะว่าในตัวเขาที่เขาสำนึกรู้ผิดเขาเห็นความคุณค่าความงามของคุณแสดงว่าตอนที่คบกันมันต้องมีอารมณ์ของสิ่งที่มันเสมอกันบ้างล่ะค่ะเพราะว่ามันมี partnership ออกมานะฮะมันเป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีความใกล้เคียงกันแต่ว่ามันเป็นมุมของการที่ต้องเผชิญกับขบวนการ rebirth ก่อนหรือไม่ประมาณนี้ครับถ้าขบวนการ rebirth สามารถขัดเกลาเขาการผจญภัยตอนที่เขาไม่มีเราอะค่ะมันเป็นความเศร้าหมองอย่างมากมายที่เขาต้องตึกต้องตองใช้สติอย่างมากมายในการที่จะหาคำตอบให้กับหัวใจของตัวเองหาความชัดเจนให้กับตัวเองแล้วก็แอบปลื้มแอบปิติเราขนาดนี้นะคะ FC ของเราก็คงจะรู้ว่าเขามีอะไรดีๆในตัวแน่นอนถ้าคนที่มีความเชื่อและสามารถให้อภัยเขาได้สัญชาตญาณของคุณบอกว่าเขากลับมารอบนี้เขาจะเป็นของขวัญให้กับคุณแน่นอนเขากลับมารอบนี้สำเร็จแน่นอนแต่ขอให้รอไซเคิลนิดหนึ่งนะเจ้าค่ะรอการหมุนวนนะฮะของจังหวะของกาลเวลาค่ะ กาลเวลาจะหมุนวนพวกคุณมาเจอกันในไทม์ไลน์ที่มันใช่ที่มันถูกในลักษณะที่ผ่านขบวนการของการ rebirth ค่ะให้เขาได้ผจญกับชะตากรรมนะที่เขาสร้างขึ้นมานะให้เขาได้ตื่นรู้นะแบบนี้นะ ให้เขาได้ตื่นรู้แล้วเขาให้เขานั้นเข้ามาหาคุณมาขอโอกาสค่ะมาขออภัยตอนที่เรารอเขาทำตัวให้เป็น gift รอค่ะนะ ถ้าคุณแสนดีแบบเนี้ยเนี่ย รับรองว่า FC ของเราแสนดีแน่นอนนะคะเพราะว่าไพ่เขาออกมาแสนดีขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคนที่ไม่สามารถจะ ให้อภัยได้หรือให้อภัยได้แต่ไม่สามารถจะคืนดีได้รับรองค่ะบอกตัวเองว่าคุณเดอค่าเหมือนใน ความคิดของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณต้องเจอของขวัญที่คู่ควรกับคุณแน่นอนค่ะนะฮะทำตัวให้เป็น gift แล้วคุณจะเจอ gift ที่คู่ควรกับคุณศีลเสมอกันเจอกันค่ะบอกได้เลยค่ะนะคะสำหรับคนที่ move on ก็ดีคนที่ไม่สามารถไปต่อได้กับคนแบบนี้ก็บอกค่ะว่าคุณมีคู่ของคุณค่ะคู่ของคุณรอคุณอยู่ข้างหน้าส่วนคนที่รอและสามารถให้อภัยได้สัญชาตญาณของคุณบอกว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้ความแสนดีของคุณความไร้เดียงสาของคุณความจริงใจของคุณนั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงเขาให้เขากลับมาเป็นกิฟต์ที่คู่ควรกับคุณ ก็ให้รอจังหวะของไซเคิลค่ะนะมันปลอดภัยค่ะกับรักครั้งนี้ขอให้คุณถ้าหัวใจของคุณบอกว่ามันปลอดภัยมันปลอดภัยแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นขบวนการ adventure จะเป็นการขัดเกลาค่ะ <coughs> ให้เขาได้ตื่นรู้หรือแม้แต่ตัวเราเองค่ะเพื่อจะลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการที่เราจะไม่ทำผิดซ้ำเป็นครั้งที่2ครั้งที่3อีกต่อไปเรื่องของลิ้นกับฟันค่ะคงจะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายผิดฝ่ายเดียวค่ะอาจจะมีคนผิดน้อยผิดมากแต่การให้อภัยคือทางออกที่ถูกที่สุดทางการให้อภัยคือทางออกที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าคุณให้อภัยได้คุณมีศรัทธาขอให้คุณศรัทธาในหัวใจแสนดีของคุณค่ะให้คุณศรัทธาในหัวใจแสนดีของคุณศรัทธาในศักยภาพของคุณแล้วก็ต้องแบ่งปันความศรัทธานั้นไปที่ตัวตนของเขาส่งพลังงานแห่งความปรารถนาดีเพื่อให้เขาได้ตื่นรู้เพื่อให้เขาได้มีความมั่นอกมั่นใจในการที่จะกลับมา หาคุณอย่างเลอค่าอีกครั้งหนึ่งค่ะศีลเสมอกันเจอกันค่ะถ้าคุณทำตัวเป็นกีฟที่เลอค่ารับรองค่ะคุณจะได้กีฟที่เลอค่าเช่นเดียวกับคุณแน่นอนค่ะเพราะศีลเสมอกันเท่านั้นถึงจะเจอกันค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากได้แบบไหนอยากได้คนอย่างไรเริ่มต้นที่ตัวของเราค่ะเริ่มต้นที่หัวใจของเราก่อนค่ะถ้าเราแสนดีรับรองค่ะคุณจะเจอคนแสนดีเช่นคุณแน่นอนค่ะขอขอบคุณสำหรับการรับชมทุก1ไลค์1 Subscribe 1การแชร์รวมถึงคอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณมากมายเจ้าค่ะขอบคุณจากใจจริงนะเจ้าค่ะสวัสดีเจ้าค่ะ